สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นจริงๆครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับบอลลีกกลับมาฟาดแข่งกันต่อครับไปเริ่มที่เวลาตีสามตรงลาลิกาสเปนนะครับลาสปามัสอันดับสิบเอ็ดจะเปิดบ้านเจอกับเกตาเฟ่อันดับแปดลาสปามัสมีสิบแปดแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้เบติสมาศูนย์ต่อหนึ่งนะครับฟาบิโอกอนซาเลสเจ็บลงไม่ได้แกนหลักเนี่ยอาเบโตโมเลเรอร์คาเบียมูยอสนะครับข้างหน้ามีมูเนียเอลฮัตดาดีกับซานโดลามิเรสเป็นตัวเลือกครับในขณะที่เกตาเฟ่สิบเก้าแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะอัลเมเรียมา สองหนึ่ง นะครับเออร์เนสอูนาวยังเจ็บแกนหลักเนมันยามักซิโมวิชคุมตรงกลางนะครับแนวรุกก็เมสันกรีนวูดลุยส์มินยาบอค่ามายาเรายืนหน้าเป้านะครับ เจอหนล่าสุดต้องย้อนไปฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สิบแปด ครับปรากฏว่าเกตาเฟ่เอาชนะไปกลับคู่นี้ก่อนเกมลาสปามัสเป็นต่อเล็กน้อยกับการเล่นในบ้านแต่บอกเลยครับเกตาเฟ่ฟอร์มกำลังเข้าที่นะครับเอาง่ายๆไม่แพ้มาเก้านัดติดต่อกันทุกรายการเมสันกรีนวูดก็ยิงประตูได้ด้วยครับเกมแบบนี้ซื้อสองมุมเชียร์ไปที่เกตาเฟ่จะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ขยับไปที่เวลาตีสามตรงอีกคู่หนึ่งในฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเปรสตันอันดับเจ็ดจะเปิดบ้านเจอกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์อันดับยี่สิบสองเปรสตันยี่สิบแปดแต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้มิดเดิลสโบรมาเละศูนย์ต่อสี่นะครับเกรกคันนิงแฮมยังเจ็บแกนหลักเนี่ยก็เบนจามินไวแมนวิลคีนนะครับมิลูตินออสมายิดหัวหอกชาวมอนเตเนโกรยืนหน้าเป้าครับในขณะที่ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์สิบสามแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะสโต๊กมา สี่สอง นะครับแจ็คโคแบกคุมตรงกลางครับแนวรุกพอลสมิธเล่นกับลีดอนไดนะครับกองหน้าทีมชาติสกอตแลนด์ครับนัดล่าสุดนี่ยิงสองประตูด้วยนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วค่อนข้างแปลกทีมไหนเล่นในบ้านทีมนั้นแพ้ครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองเปรสตันเป็นต่อเล็กน้อยนะครับเอาง่ายๆ เปรสตันเองเนี่ยจะว่าไปภาพรวมฤดูกาลนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับในขณะที่ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์มีปัญหาเวลาเล่นเยือนจริงๆครับเกมนี้ผมมองว่าเปรสตันน่าจะคืนฟอร์มครับด้วยการเปิดบ้านเบียดชนะเก็บสามแต้มคู่นี้เชียร์เปรสตันนะครับปิดท้ายที่เวลาตีสามตรงไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสอีกคู่หนึ่งครับแรงอันดับห้าจะเปิดบ้านเจอกับสตราบูอันดับสิบสามแรงยี่สิบแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้แรนมาหนึ่งต่อสามนะครับตัวหลักๆเนี่ยก็มีทางด้านของอาซอมาตูซีว่าคุมตรงกลางนะครับแนวรุกนำโดยจุนยะอิโตะตัวญี่ปุ่นโมฮัมเหม็ดดารามีนะครับกองหน้าก็มีอูมาเดียกิเต้หัวหอกชาวไอวอรี่โคสต์ครับในขณะที่สตาร์บุก สิบสาม แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านยันเสมอโอลิมปิกมาร์เซมา หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับพาทริกวิเอรากุนซือมีผู้เล่นอย่างพวกจูเนียร์เอ็มวังกาแนวรุกฮาบิบดิยาร่านะครับแล้วก็มีตัวเก๋าอย่างเควินกามาโรจับคู่กับเอมานูเอลเอเมกากองหน้าชาวดัชครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยสตาร์บุกไม่แพ้ด้วยนะครับในบ้าน หนึ่งหนึ่ง เกมเยือนบุกชนะ สองศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเขายกให้แรงเป็นต่อกับการเล่นในบ้านนะครับเอาง่ายๆแรงฤดูกาลนี้ผลงานก็ถือว่ามาสะดุดมาแพ้สองนัดหลังสุดในลีกนะครับในขณะที่สตาร์บุกนี่เป็นทีมจอมเสมอครับเสมอมาสามเกมติดผมดูแล้วเนี่ยเกมแบบนี้สตาร์บุกสู้ได้ครับมีโอกาสมาเอาผลเสมอออกไปได้เป็นอย่างน้อยคู่นี้วัดใจสตาร์บุกนะครับสรุปสามคู่นะครับชอบไปที่เกตาเฟ่เปรสตันและสตราบูกครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยพักยกเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซด์ก้อยครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ